สวัสดีครับ เช้าวันพุธที่ 3 ธันวา 2564 ครับ เช้านี้ก็จะ มาแนะนำเกี่ยวกับการป้อนลูกนกเขาใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้ออกมา 2 ตัวก็ได้เวลาเอามาป้อนแล้วครับ ตัวแรกก็จะป้อนตัวใหญ่ก่อนนะครับ อาหารที่ใช้เป็นอาหารหมูอ่อน กับอาหารนกขุนทองนะครับ แช่น้ำไว้ประมาณ 5 นาทีครับ พอนุ่มๆ พอปั้นได้ครับ แล้วอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ สลิงครับ นี้ก็ท่อนปลายนี่ก็สาย ไส้ไก่รถจักรยาน นำมาเสียบไว้ครับ เตรียมน้ำสำหรับป้อนด้วยครับ นี่ครับสำหรับพระเอกของเราก็คือ รหัส 01 นะครับ ตอนนี้ป้อนมาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วครับ ป้อนมาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วครับ ส่วนตัวนี้ เพิ่งเอาออกจากรังวันนี้ครับ นี่ครับ คงจะเป็นรหัส 02 ครับ เดี๋ยวก็จะใส่รหัสห่วงขาเลยครับ ก็ง่ายๆครับ สำหรับนก อายุประมาณ 10 วัน ตัวบนบ่านี่ก็น่าจะประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับ ก็ปั้นเป็นกลมๆลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จับ ปากนะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็ค่อยๆป้อนเข้าไปครับ ใช้อาหารนกเอี้ยง กับอาหารหมูครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเล็กน้อยครับ ครับ ยัดเข้าปากเขาก็จะค่อยๆกลืนลงไปเองครับ เสร็จแล้วก็น้ำครับ ใส่ไปนิดหน่อย ครับ ตัวเล็กอิ่มแล้วครับ ต่อไปก็จะป้อนตัวใหญ่ ตัวนี้ป้อนมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ถ้ามีเวลาก็ให้กินเองได้แล้วครับ แต่นี้ไม่มีเวลาก็เลยยังไม่ได้ให้กินเอง ป้อนวันละครั้งครับ เคยกินครับหิวเลย ถ้าเขาเคยกินแล้วจะป้อนง่ายครับ
มันหิวอาหาร
สำหรับนกเขาต่อดินทินิสานก็ตัวนี้ตัวแรกครับ ตัวเมื่อสักครู่นี้ตัวที่สองครับ ที่เริ่มผสมเอง ได้ แม่มาเล พ่อมาเลก็ได้แล้วครับ เพิ่งออกได้ประมาณวันสองวันครับ อีกสัก อาทิตย์หน้าก็จะออกมาป้อนครับ เป็นมาเลร้อยเกิดในไทย อันนี้ก็ ไม่ต้องป้อนแล้วครับ ป้อนมา3 ปีแล้วครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube นกเขาต่อดินถิ่นอีสานครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ
ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีครับ
ไอ้คือ